โอ้ถ้าหากว่าเราไปทําให้เขาตกใจเนี่ยเขาก็จะปล่อยใยเหนียวๆออกมานะครับนี่เรามาเจอสัตว์ตัวเล็กๆเดินอยู่ตรงนี้นะครับมันพลางตัวดีมากผมมาเจออะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรโอ้ สวัสดีครับโผมเจ้าโชนะวันนี้นะผมก็มาอยู่ที่แหลมปะกาลังนะครับที่จังหวัดพังงานนะวันนี้เนี่ยผมจะไปเดินดูสัตว์นะครับตามแหลมปะกาลังดูซิว่ามีสัตว์อะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราอาจจะไปไล่จับสัตว์ตัวเล็กๆนะครับมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันมีรูปร่างหน้าตาแล้วก็มีพฤติกรรมยังไงกันบ้างนะครับปลด้วยกัน นี่ครับทุกคนมาดูนี่ครับผมเจอปลิงทะเลนะครับพอเรามาอยู่ใกล้ๆนะครับเขาก็จะขดตัวนะครับเห็นไหมครับว่าจะมีหนวดออกมานะครับมาคลำทรายหาอาหารกินไปเรื่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองจับออกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเขามีรูปร่างหน้าตาอย่างไงนี่เห็นไหมครับโอ้มันฉี่ใส่ผมนี่นี่ครับสัตว์พวกนี้เนี่ย เขาจะมีพฤติกรรมนะครับถ้าหากว่าเราไปสัมผัสตัวเขาหรือว่าไปทําให้เขาตกใจเนี่ยเขาก็จะปล่อยใยเหนียวๆออกมานะครับซึ่งมันเหนียวมากเลยนะครับผมบอกก่อนเลยว่าถ้าเราไปสัมผัสโดนนะครับมันก็จะติดมือของเรานะครับแล้วก็เราก็จะเอาไม่ออกนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ครับมันจะเหนียวมากนะฮะเหมือนกับใยแมงมุมเลยยิ่งถ้าติดเสื้อผ้านี่คือเอาไม่ออกเลยนะครับนี่ฮะ ไหมครับถ้าเราสัมผัสโดนตัวเขานะครับเขาก็จะปล่อยายออกมานะครับเหมือนแมงมุมเลยนะครับปลิงทะเลนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ปรุงอาหารเก่งๆนะครับเราก็สามารถนําไปกินเป็นอาหารได้นะครับแต่ในที่นี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะครับดูสิครับยายของเขาเนี่ยติดมือผมละโอเคเราปล่อยเขาไว้ที่เดิมดีกว่านะครับไปเราไปเดินดูสัตว ตัวอื่นกันดีกว่าผมเชื่อว่ายังมีสัตว์อีกเยอะเลยนะครับที่นี่บริเวณตรงนี้นะครับน้ำมันน้อยเกินไปนะครับแล้วก็ยังอยู่ติดกับาหาดเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปใกล้ๆกับพื้นที่ทะเลนะครับดูซิว่า บริเวณแถวนั้นเนี่ยจะมีปลาเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่ามีสัตว์อะไรเยอะมากขึ้นหรือเปล่านะครับเฮคืออะไรนี่ทุกคนผมมาเจออะไรแปลกอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรดูสิครับ มีรูหายใจอยู่ตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมครับพอเราสัมผัสปุ๊บรูมันก็จะโขดลงไปนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีครับเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันคือตัวอะไรอ่าใช่ด้วยใช่จริงด้วยครับมันเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดนะครับตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนี่เห็นไหมครับมีรูหายใจอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่กล้าจับนะครับกลัวว่าจะเป็นสัตว์มีพิษนะครับนี่เห็นไหมฮะเป็นตัวนะครับน่าจะเป็นทากทะเลอ่าใช่แน่ครับเป็นทากทะเลนะครับดูสิครับหัวอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนหัวน่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับกําลังพยายามเดินหนีเรานะครับโอ้โหดูกลมกลืนมากเลย ดูไม่ออกว่ามันคือตัวอะไรเลยนะครับถ้าเราแค่เดินผ่านๆเห็นไหมครับมีช่องมีช่องหายใจตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยด้านหลังด้วยนะครับมันกําลังเดินหนีเราโอ้โล่งนี้ช่างอัศจรรย์นะครับมีสัตว์แปลกๆเยอะมากเลยมันคือตัวอะไรผมไม่มั่นใจนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในกลุ่มทากทะเลนะครับมีรูปร่างหน้าตาแปลกแล้วก็พิลึกกึือมากๆเลยนะครับ นี่นะครับผมมาเจอทากทะเลกตัวหนึ่งนะพอผมลองสกิดดูนะมันก็จะปล่อยสารสีม่วงๆออกมานะครับสุดยอดมากเลยมันดูกลมกลืนไปกับพื้นมากเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะพ่นสีออกมาจากตัวได้ด้วยนะครับเหมือนกับพวกปลาหมึกนะครับที่พ่นหมึกออกมานะครับโอ้อเมซิ่งผมเพิ่งเคยเจอนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันคือตัวอะไรนะครับดูสิครับมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแล้ว โอเคนะครับเรามาเจอเจ้าทากทะเลอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสก,กิดดูนะครับว่ามันจะพ่นสารสีม่วงๆออกมาให้เราเห็นกันหรือเปล่านะครับนี่เรามาดูกันเลยเฮ้ยพ่นน้ำล่ยเราด้วยเฮ้ยนี่นะฮะดูเหมือนกับปะการังหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับ แต่พอเราสกิดนะครับมันก็จะพ่นน้ําพ่นอะไรออกมานะครับไล่เราโอ้โอ้โอ้โอ,โอ้พ่นเป็นหมึกออกมาเลยนี่น่าจะเป็นวิธีการป้องกัน แบบขั้นสุดท้ายนะครับเพราะว่าตอนแรกที่เราไปสกินนะครับมันก็พ่นแค่น้ํานะครับแต่พอเราไปรบกวนเยอะๆเนี่ยมันก็จะพ่นเป็นหมึกสีดําๆมุ่งม่วงออกมาเลยนะครับนี่เห็นไหมครับแล้วก็เจ้าตัวก็เดินหนีมาเรื่อยๆแล้วนะครับโอเคผมไม่มั่นใจด้วยนะครับว่าหมึกของมันเนี่ยมีพิษหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เหยียบหมึกนะครับแล้วก็เราก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตัวเขาแล้วนะครับปล่อยให้เขา ได้ใช้ชีวิตตามปกติดีกว่าเพราะถือว่าเรามารบกวนเขานะครับมาทําให้เขาเนี่ยตกใจนะครับเขาก็เลยพ่นหมึกออกมานะครับผมเจอปูตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้นี่ไงมันคือปูหินนะครับอ่ามันพยายามที่จะสู้ผมนะครับโอเคนี่เจ้าปูหินตัวเล็กนะครับอ่าเห็นหลังของมันไหมครับนี่เป็นตัวสีส้มนะครับสวยน่ารักมากเลยนี่ก็คือปูหินนะครับอ่า ปูทะเลโอ้ยปูทะเลเนี่ยเราจะสังเกตได้นะครับว่าระยางขาคู่สุดท้ายนะครับนี่จะแบนมากนะครับใช้ในการว่ายน้ำนะครับแล้วก็เดินในน้ำทะเลง่ายขึ้นนะครับเห็นไหมครับจะแบนๆนะครับไม่เหมือนกับปูทั่วไปนะครับนี่ขาจะแบนๆนะครับโอเคเราจะปล่อยไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บปูทะเลจะว่ายน้ำเก่งมากเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งภาเราดูผันผ่านนะครับอาจจะเหมือนก้อนหินแต่จริงๆแล้วมันก็คือซากของอหอยมือเสือนะครับนี่เห็นไหมครับมันมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับอุ้งเท้าเสือนะครับก็เลยทําให้มันได้ชื่อว่าหอยมือเสือนะครับนี่เห็นไหมครับใหญ่มากแต่อันนี้ก็คือแบบ มันตายไปแล้วนะครับนานแล้วก็เลยมีตะไคร่น้ํามีเชื้อรามีอะไรมาขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ก็ยังคงลักษณะไว้นะครับให้เราเห็นว่ามันคือ,อเปลือกหอยนะครับเป็นเปลือกหอยที่ใหญ่มากเฮ้ยมีปูตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับปูอะไรก็ไม่รู้โอ้โอ้แล้วก็กล้ามใหญ่มากเลยนะครับโอเคนะครับเราจะคว่ำไว้แบบเดิม ให้สัตว์ตัวเล็กๆพวกนี้ได้อาศัยอยู่กันต่อนะครับไว้ที่เดิมนะครับโอ้หนักมากแค่เปลือกหอยนะครับยังหนักขนาดนี้ถ้าแบบตอนที่ตัวเป็น,ปนๆยังอยู่นะครับผมคิดว่าน่าจะหนักแบบออ่5-6โลอย่างน้นอยๆเลยนะครับมานนี่ครับทุกคนผมมาเจอสัตว์ตัวหนึ่งน่าสนใจมาก มันก็คือเม่นทะเลนะครับเม่นทะเลเนี่ยก็จะมีคนเรียกชื่อของมันบ่อยๆว่าหอยเม่นด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นหอยนะครับเม่นทะเลนะครับก็ถือเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกมากนะครับแล้วก็มีอาวุธไว้ป้องกันตัวด้วยนะครับ เมื่อมีสัตว์ตัวใหญ่ๆนะครับมาคุกคามเขาหรือว่ามาเหยียบโดนเขานะครับหนามแหลมพวกนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเป็นโลนะครับไว้ป้องกันตัวเองแล้วก็มันก็จะหักด้วยนะครับฝังเข้าไปในเนื้อของสัตว์ตัวใหญ่ที่มาเหยียบนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วที่มาเหยียบเนี่ยก็มักจะเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงความเจ็บปวดเลยนะครับว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนนะครับก็คือผมเนี่ยมีเพื่อนมีพี่หลายๆคนที่รู้จักนะครับ เดินเหยียบเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับถึงขั้นกับที่ต้องไปนอนโรงพยาบาลหลายวันเลยนะครับแต่หนามของเจ้าเม่นทะเลพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะย่อยสลายได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องผ่าออกนะครับโอเคเราไปต่อกันดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่หาดูได้ยากนะครับ นี่เรามาเจอสัตว์ตัวเล็กๆเดินอยู่ตรงนี้นะครับมันพลางตัวดีมากอ่าซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นปูนะครับนี่เห็นไหมครดูแทบไม่ออกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีสิ่งมีชีวิตยอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครอ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นปูนะครับน่าจะเป็นปูใบอ่านี่เห็นไหมครับเห็นกล้ามเล็กๆของปูตัวนี้ไหมครับคู่หนึ่งอยู่ใต้ท้องนะครับ เป็นปูจริงๆด้วย่าวนิ่งเลยนี่ฮะเฮ้ยน่ารักมากาเป็นพฤติกรรมการพรางตัวของปูนะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยมองเห็นนะครับเขาจะได้ปลอดภัยจากนกจากาสัตว์นักล่าของเขานะครับที่จะมาจับเขากินเป็นอาหารนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นปูใบชนิดหนึ่งนะครับ น่ารักมากเลยตัวเล็กนิดเดียวเจ้าปูตัวเล็กนี่นะครับก็มีกล้ามเล็กๆไว้หนีบอาหารเข้าปากของตัวเองด้วยนะครับน่ารักมากไปไปต่อกันตอนนี้นะครับอาทิตย์ก็ใกล้จะรับขอบฟ้าแล้วนะครับก็เราน่าจะเหลือเวลาอีกไม่นานนะครับเราพยายามไปเดินหาดูสก์กจะต่อดีกว่าดูซิว่าเราจะเจออะไรกันอีก เรามาเจอทากทะเลตัวนิดเดียวนะครับนี่สีสวยมากเลยเห็นไหมครับอ่าแต่ตัวเล็กมากนะครับอ่าทากทะเลพวกนี้นะครับก็บางสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีพิษอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ยุ่งเลยนะครับก็จะดูอยู่ห่างๆใกล้ๆอย่างเดียวนะครับโอ้น่ารักมากสีสันสวยงามนะครับทากทะเลเป็นสัตว์ที่มีสีสันสวยงามอยู่แล้วนะครับ โอเคเราไปต่อกันดูเอ้ยกำลังจะไปต่อนะครับแต่มาดูนี่ครับเราเจอปูนะครับซ่อนตัวอยู่ข้างในนี้นี่เห็นไหมครักำลังแอบม,มองดูเราอยู่ดูตรงนี้สองตัวน่าจะเป็นทากทะเลนะครับนี่โอ้นี่เห็นไหมครับตัวนี้ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับตัวนี้ออกสีเขียวๆเ,เลย เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกมากๆมันสามารถพ่นน้ําใส่เราได้ด้วยแล้วก็พ่นหมึกสีดําๆใส่เราได้ด้วยนะครับอย่างเมื่อสักครู่นะครับเราก็ลองให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับว่ามันเนี่ยสามารถพ่นหมึกออกมานะครับบุดออกมาเป็นหมึกสีม่วงๆเลยนะครับอุ้ยมันกําลังกินมันกําลังกินสาลายอุ้ย อ๋อเจ้าตัวนี้มันกินสาหลายนี่เองโอ้สุดยอดมากอ๋อเจ้าทากทะเลพวกนี้นะครับเป็นสัตว์ที่ช่วยกินสาหลายในทะเลนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับแหวงแหวงนี่น่าจะเป็นฝีมือของเจ้าสองตัวนี้แหละครับงามงาอร่อยมาก นี่ <tyard>. ผมมาเจอปูเสฉวนตัวเล็กๆกําลังเดินนะครับอันนี้คือเสฉวนทะเลนะครับตัวนี้ก็คือปูเสฉวนน้านะครับก็จะมีปูเสฉวนบกด้วยนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าปูเสฉวนก็คือชนิดเดียวกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยปูเสฉวนเนี่ยมีหลากหลายชนิดมากนะครับแล้วก็มีทั้งชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ําแล้วก็ชนิดที่อาศัยอยู่บนบกด้วยนะครับอย่างตัวนี้ก็อาศัยอยู่ในน้ํานะครับนี่มีตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ปูเสฉวนเนี่ยมีหลากหลายชนิดมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเราเจอสัตว์หลายตัวแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่าพาทิศเนี่ยใกล้จะรับขอบฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็น่าจะขอลาทุกคนกันไปก่อนเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกําลังใจแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมอาจจะมาหาปลาที่นี่อีกนะครับหรือว่ามาหาสัตว์ที่นี่อีกในช่วงเวลากลางคืนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย